เรามาว่าถึงเกมบิ๊กแมตช์บุนเดสลีกาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมบรรยายเกมนี้อยู่กับพี่อูอุดมศักดิ์สุภัทโรภาสพงศ์แล้วก็ทางโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดนะฮะทาง PPTV HD ช่อง 36 แล้วชัยชนะตกเป็นของ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ3-0ขาดลอย ขาดลอยจริงๆแล้วก็ชนะไปซะทุกอย่างนะครับเขาบอกว่าเอาก็พูดนะฮะว่าคนเราเนี่ยคิดให้หาวิธีชนะเนี่ยยากแล้วนะครับแต่ถ้าคิดจะชนะแล้วทุบให้มันราบคาบเข้าไปอีกเนี่ยมันยิ่งยากเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ความคิดครั้งนี้ของโทมัส ทูเคิลเนี่ยผมมองว่ามันผิดมหันต์ครับเพราะว่าถ้าลองอ่านใจดูดีๆนะเมื่อคืนเนี่ย ทูเคิลไม่ได้คิดชนะในเกมเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ โทมัส ทูเคิลต้องการที่จะปราบชาบี อลองโซซึ่งตอนนี้ชื่อกำลังขึ้นภาชนะหุงต้มอยู่นะฮะขึ้นหม้อมากสำหรับ ชาบี อลองโซ เราสังเกตได้สัมผัสได้แล้วจากการสัมภาษณ์ที่เดือดดาลครับของพี่สองนะครับค่อนข้างที่จะเดือดดาลมากอย่างไรก็ตามเหมือนกับว่าวิธีการแล้วก็การปรุงสุกของทูเคิลเนี่ยมันยังไม่สำลิดฮะมันยังไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวฮะ เมื่อคืน ทูเคิลเคยคุมเชลซีนะฮะด้วยการเล่นครองบอลการเคาะบอลตั้งแต่พื้นที่ด้านล่างถือว่าสุดยอดมากแล้วก็ไปจนถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ผลงานถือว่า the best of the best นะฮะอันนั้นถือว่าดีที่สุดนะฮะ แต่ทีนี้บาเยิร์นก็เคยพังมาแล้วกับระบบไอ้3เซนเตอร์เนี่ยในยุคของ ยูเลียน นาเกิลส์มันซึ่ง เป็นคนที่เชี่ยวชาญในการเล่นกองหลัง3คน3เซนเตอร์แบ็กแต่มันใช้กับที่นี่ไม่ได้นะครับนาเกิลส์มันเนี่ยเป็นคนที่คลั่งไคล้กับยุทธวิธีนี้ ยังจัดการ cut inside และปีกสไตล์รุกตัดในของที่นี่ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องระเห็จออกไปทูเคิล เข้ามาแทนเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์และวิธีการของบาเยิร์นเนี่ยกลับกลายเป็นศิโรราบแล้วก็พ่ายแพ้ไปแบบ สิ้นเชิงจริงในเกมนี้นะฮะ คือเกมนี้เนี่ยมันเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เปิดรายชื่อ คือต้องเรียนว่าเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เปิดรายชื่อคืออะไรครับทูเคิลเลือกที่จะใช้ระบบชนระบบ ในเกมนี้นั่นก็คืออลอนโซ่เนี่ยเขาใช้แผน 3-4-2-1 มาโดยตลอด แต่มีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเช่นเดียวกันนะครับ แอบแซวนะว่าเฮ้ยมันมีใครมาบอกแผนกับอลองโซ่หรือเปล่าว่าพี่สองเนี่ยจะใช้หลัง3ทูเคิลจะมาแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้นะฮะแต่นั่นเพราะว่าอลองโซ่เนี่ยผมว่าเขาอ่านใจของทูเคิลได้ขาดกว่าว่าทูเคิลจะทำอะไรกับเขา และเกมนี้นะเป็นหนแรกจริงๆครับที่อลองโซ่ไม่ใช้กองหน้าตัวเป้า เล่นสูตร 3-4-2-1 แบบ false nine แสบจริงๆ ต้องบอกงี้เลยนะฮะว่าแสบจริงๆเมื่อคืนนี้นะฮะสำหรับสูตรของชาบี อลองโซ่ซึ่งโดยปกตินะฮะซึ่งโดยปกติเขาก็จะเล่นแบบนี้แหละฮะถ้าทีมของอลองโซ่แท้ๆนะฮะอย่างที่เราบอกกันก็จะเป็นสูตรแบบนี้ตรงนี้เป็นโยนัสฮอฟมันเป็นฟลอเรียนเวียสแล้วก็วิกเตอร์โบนิเฟสตอนนี้โบนิเฟสเจ็บฮอฟมันไม่เหมือนอย่างเดิมเขาใช้วิธีก็คือเราจะเห็นว่าฟลอเรียนเวียสขยับเข้ามาอยู่ตรงกลาง ตรงนี้เป็นอาร์ตลี่ตรงนี้เป็นเทลล่า แล้วก็ให้2คนนี้สลับกันไปมาแล้วก็เวียสขึ้นลงขึ้นลง เหมือนรู้เลยว่าแนวรับตัวใหญ่3คนของบาเยิร์นมิวนิกเลยไม่จำเป็นต้องไปสนใจกับการทิ้งแล้วไปสู้เพราะถ้า3บาเยิร์นเนี่ยใหญ่3คนนะเมื่อคืนนะครับเอริกไดเออร์ก็ใหญ่ นะ ไดโยอุปาเมกาโนและคิมเมนแจนั่นยักษ์เกาหลี นะฮะเป็นแบบนั้น คือ ขยับขึ้นไปเป็นลักษณะแบบนี้คือไม่ต้องให้ใครไปค้ำหน้านะครับ ทั้งที่มีทางเลือกอยู่3คนทั้งโลเซกเองทั้งพัตติกชิกเองแล้วก็บอค่าที่เพิ่งยืมมา ให้เบียสขยับขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนะฮะ แนวรับบาเยิร์น โดนหลายคน สับสนแล้วก็หลายคนเล่นดัดตนครับจนพัง คือโอเคนะฮะว่าเอริกไดเออร์เนี่ยแกเคยเล่นตำแหน่งแบบนี้มาถนัดกับตำแหน่งนี้ก็คือประกาศหลังตัวกลางแต่จริงๆแล้วไดโยอุปาเมกาโนกับคิมมินแจเนี่ย คือศีลเสมอกันแล้วนะสองคนนี้ถือว่าดีแต่ที่น่าตกใจกว่าคือทำไมก็ไม่ใช้มาไทเดลิก นะมันมีหลายทำไมมากวิงแบ็กสองฝั่งเมื่อคืนอยู่ๆบาเยิร์นฮะบาเยิร์นอยู่ๆพวกเขาเล่น อย่างเงี้ย มันก็ดีของมันป่ะ ถามหน่อย มันก็ดีของมันอยู่แล้วครับ คือ 4 4 4 2 3 1 นี่มันคือแผนบาเยิร์นปกติเลย ตั้งแต่ยุคของร็อบเบอรี่มาแผน cut inside คู่กลางสถานโลกเล่นได้หมดปราบมากดมาแล้วทุกแชมป์ เมื่อคืน กลับมาแล้วเล่นแผนเดียวกับ ฝากฝั่งของเจ้าบ้าน ความ cut inside ไม่มี หายไปเลย ตำแหน่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งตรงนี้ครับซึ่งเคยมี3คน3คนนะมันหายไปนะฮะแล้วก็เอา2คนที่ถนัดเล่นด้านกว้างเนี่ยบีบในเข้ามา เพื่ออะไรก็ยังไม่รู้ แล้ว วิงแบ็ก2ฝั่ง ขวา นูแซมัสราอุย ซ้าย โบย ปกติ คือฟูลแบ็ก ด้านขวา ฟูลแบ็ก 100% เอามาเล่นทางนี้แล้วถามว่าหลายคนก็ตั้งคำถามว่าราฟาเอลเกเรโรมันถนัดแบบนี้มากกว่าเพราะตรงนี้คุณก็จะให้หน้าที่คิมมินแจเล่นงานนี่ ทำไมไม่ให้ลง โอ้ นี่คือข้อหนึ่งที่มันน่าแปลกใจมากสำหรับตัวของ ทูเคิลจุดนี้มันผิดธรรมชาตินะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เลเวอร์คูเซ่นเป็นบอลหน้ากว้าง อันตรายจากตัวที่วิ่งสลับกันไปมาสลับกันพลาดไปหมดด้วยเพราะทางฝั่งมัสราอุยไม่ได้บุกเลยฮะมัสราอุยเล่นเกมรุกได้แค่10นาทีหลังจากนั้นต้องลงมาเพราะโดนสลับกันโอ้โหนวดพิตตี้เลยฮะ ก็คือทั้งกริมาลโดทั้งอาร์ตลี่แล้วฮินกาบิเย่เรียงกันมา3คนแล้วเจอบอลแบบ side to side เล่นไม่เป็นเลยนะครับต้องใช้คำนี้เลย ตำแหน่งหนึ่งก็คือ cut inside ซึ่งเป็นไม้เด็ดของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ที่ปีนี้เปลี่ยนมาวิ่งตรงมั่ง cut มั่ง และกลายเป็นปีก invert อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยมูเซล่ากับเลรอยซาเน่ไม่มีความถนัด และมันทำให้ช่องว่างตรงกลางเนี่ยมันเกิดนะครับ ระบบนี้ แพ้ตั้งแต่มา เพราะว่าศักยภาพผู้เล่นของบาเยิร์นโอ้ยไม่ได้เป็นรองใครอยู่แล้วครับเหนือกว่าเลเวอร์ด้วยซ้ำแต่พวกเขาไม่เข้าใจแผนนี้ฮะ ไม่เข้าใจกับแผนนี้แน่นอน เจอกับทีมในลักษณะแบบนี้แล้วก็กลางหายไปตัวต้องใช้ว่า คนที่เคยวิ่งขึ้นลงในตำแหน่งของโทมัสมุลเลอร์นะฮะที่จะถอนลงมาช่วยมิดฟิลด์คู่กลางซึ่งเมื่อคืนใช้กอเรสกากับพับโลวิช แล้วก็เติมขึ้นไปเพื่อ support การเล่นทางซ้ายของจามามูเซียล่าหรือทางขวาของเลรอยซาเน่และ support ตัวของแฮร์รี่เคนไม่มีตัวนี้ฮะ พัง นี่คือพัง คืออีกข้อหนึ่งที่ผมเห็นนะหลายคนอาจจะตลกขบขันนะกับ แต่ผมกลับไม่ขำด้วยนะก็คือเรื่องของแฮร์รี่เคนนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่บรรยายจบเนี่ยตอนขับรถกลับเนี่ยผมไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนะนอกจากมองทางอยากกลับบ้านแล้วเพราะว่า ทำงานมาต่อเนื่องแล้วก็เรื่องของแฮร์รี่เคนนะ อันนี้ผมแอบคิดแทนเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับก็ด้วยมาวัยมันขนาดนี้แล้วก็ต้องคิดได้ว่าเฮ้ยเขาจะมีสภาพจิตใจมันเป็นยังไงในตอนนี้ แล้วก็ถ้าเป็นเราอ่ะ เราจะรับมือยังไงเราจะจิตตกขนาดไหน หรือว่ามันจะเป็นยังไงหรือเปล่านะครับผมแอบคิดตรงนี้คิดไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าแฮร์รี่เคนจะเป็นยังไงเพราะว่า อยู่ที่นู่นก็ไม่ได้แชมป์มาที่นี่11สมัยซ้อนๆพอเรามาปุ๊บมันเหมือนมีปัญหาซึ่งจริงบาเยิร์นเนี่ยมันมีปัญหาแล้วก็เกือบจะไม่ได้เนี่ยปีที่แล้วแล้วนะครับที่เจอกับดอร์ทมุนด์ นี่แหละนี่คือปัญหานี้นะฮะ เคนเนี่ย บอลไม่ถึง จริงๆคือเมื่อคืนผมคิดเลยนะอารมณ์ความรู้สึกของ เคนเนี่ยเหมือนพี่ที่เคารพผมคนหนึ่งแกเป็นแท็กซี่อ่ะแกบอกว่าขับแท็กซี่แล้วไม่มีผู้โดยสารโบกอ่ะมันแบบนั้นจริงๆมันเปล่าเปลือยไปหมดนะครับ แล้วเมื่อคืนพอบอลมาไม่ถึงแล้วสุดท้ายเนี่ยทูเคิลเนี่ยเสียเวลาไป60นาที และเสียไปแล้ว2ประตู นะโดนไปแล้ว2ประตู ถึงจะเปลี่ยนกลับมาเล่น 4-2-3-1 แต่อีกจุดหนึ่งที่ผมแปลกใจ ผมไม่รู้ว่าแฟนบาเยิร์นแปลกใจขั้นไหนนะครับ สำหรับอันนี้พอกลับมาเล่นแผนเนี้ย แผนถนัด สูตรถนัดเลย 4-2-3-1 แต่ไม่ให้ปีกโยน ให้ปีกหุบเข้าไปอีก แล้วก็ใช้แบ็คเนี่ย cut inside ผมไม่รู้เขาคิดอะไร ก็มาซาอุยตอนแรกที่ออกมาอยู่ทางนี้ตอนที่เปลี่ยนทีแรกนะแล้วก็เอาเกเรโรมาซึ่งถ้าเอาเกเรโรมาอยู่ทางนี้ เอามัสซาอุยมาอยู่ตรงนี้มันก็จะโยนได้ธรรมชาตินี้ก่อนโยนอย่างนี้ก่อนหนึ่งจังหวะ จังหวะต่อมาคือปีกที่อยู่ตรงนี้ซึ่งกลางออกแล้ว cut inside มันจะโยนได้อีกหนึ่งจังหวะ ซึ่งมันจะเป็น4ทิศ ที่ออกจากด้านข้างที่ผ่านมานะฮะ แอบประหลาดใจกับ โทมัส ทูเคิล แกไม่ใช้ปีก cut inside แต่ก็จะใช้แบ็ค cut inside ครับอันนี้งงจริงนะฮะเลเวอร์คูเซ่นของชาบี อลองโซ่ผมบอกได้เลยนะ ชนะสบายเลยครับ ผมไม่คิดมาก่อนผมพอเลิกแล้วเอาเราอัดคลิปต่อที่ PPTV ยังคุยกันว่าเฮ้ยผมช็อกเหมือนกันนะกับผลการแข่งขันแบบนี้แล้วมันเป็นการที่เลเวอร์คูเซ่นชนะง่ายกว่าเจอทีมอื่นได้ยังไงครับในการเจอกับบาเยิร์นมิวนิก มันเป็นแบบนี้นะฮะ ผมว่ามันง่าย แล้วก็เขาคงไม่เคยคิดไม่คิดมาก่อนอะว่าจะชนะง่ายขั้นนี้ข้อหนึ่งก็คือโทมัส ทูเคิลเนี่ย ผมอยากจะใช้คำว่าแกแพ้ความคิดของตัวเอง นะฮะ คืออยากจะชนะ แบบราบคาบแล้วก็อยากจะปราบอลองโซ่ลง ด้วยแผนของอลองโซ่เอง ก็คือเขาจะใช้หนามยอกกับหนามบ่งเอาเกลือจิ้มเกลือสุดท้ายความมาแตกความมาแดงในสนามว่ามันไม่ได้นะครับคืออยากจะชนะสงครามด้วยแล้วก็อยากจะตัดคอแม่ทัพใหญ่ฝั่งนู้นด้วยนะครับไม่คุ้มกันเลยครับโหแนวคิดนี้ผมว่าคือจะเป็นการที่ว่าเสี่ยงไหม มันควรทำไหมมันก็ควรแหละแต่ว่ามันต้องคิดก่อนดีๆนะครับผมว่าเขาคิดแต่ ในแง่ที่บวกมาเลยไม่ได้คิดร้ายก่อนไม่ได้ลบก่อนนะครับและนี่คือผลลบเลยเพราะว่าตอนนี้ตาม5คะแนนแล้วนะครับตาม5คะแนนและเลเวอร์คูเซ่นนี่วิ่งเอาวิ่งเอายังไม่แพ้ ช่วงถามว่าเลเวอร์คูเซ่นแผ่วหรือยังนะครับผมมองว่าจังหวะสัก 2-3 เกมที่ผ่านมาดูพวกเขาดูแผ่วๆลงไป ดูเบาๆลงไปตั้งแต่สตาร์ทหน้าหนาวมาโดยเฉพาะในแมตช์ที่พวกเขาผมว่าแมตช์ที่เจอกับเอาส์บวกกับแมตช์ที่เสมอกลัดบัคสองนัดเนี่ยเขาดูแผ่วลงไปเลยนะฮะ ส่วนแมตช์ที่เจอไลป์ซิกอ่ะก็ไม่ดีเลยในครึ่งแรกแต่ว่าได้ประตูแล้วก็กลับมาชนะในครึ่งหลังได้นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ มันเกิดขึ้นนะฮะ ถ้าสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสั้นๆก็คือ 1 ระบบเป็นเลิศครับ ไม่ว่าจะเอาใครลงมาของอลองโซทีมเมื่อคืนข้อหนึ่งที่บอกระบบเป็นเลิศนะฮะ แผนการเล่นของชาบี มันน่าตกใจตรงที่ว่า อย่างแรกที่ผมพูดไปตอนต้นเล่นหน้าแบบ False nine ก่อน เล่นหน้า false nine โดยไม่มีหน้าเป้า น่าแปลกใจ นะครับ2เนี่ยก็คือการใช้เอ็ดมงแทปโซบาออกมายืนเป็นเซนเตอร์ ด้านขวา โดยปกติเอ็ดมงแทปโซบาจะยืนทางซ้ายนะฮะเอ็ดมงแทปโซบาจะยืนซ้ายโยนาธานทายืนตรงกลาง แล้วก็โอดิลองคอซูนูอยู่ทางขวาแต่ตอนนี้คอซูนูไปเล่นทีมชาติ ตัวของแทปโซบา ก็ เพิ่งกลับมาแต่ตำแหน่งนี้โดนแย่งไปโดยคนที่แทปโซบาแย่งมาเมื่อต้นฤดูกาลก็คือฮินกาบิเย่ เล่นอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งต่อมาก็คือโรเบิร์ตอันดิสที่เคยไล่เตะคนอื่นอย่างเดียวกลับกลายเป็นคนที่ทำฉากให้เพื่อน เล่นกับเพื่อนได้อย่างลงตัวไอ้เรื่องโหดยังเหมือนเดิมแต่การทำฉากในการเล่นยุทธวิธีทำได้ดีมาก ขณะเดียวกันตำแหน่งนี้ครับน่าประหลาดใจอย่างที่สุด โดยปกติ บอลของเลเวอร์คูเซ่นตำแหน่งนี้คือตัว speed นะฮะสองฝั่งนี้เป็นสาย speed นั่นก็คือตัวของอเล็กซีมาโดแล้วก็เชเรมี่ฟิมปง พอฟิมปงไม่เล่นก็จะเป็นนาธานเทลล่าแต่เมื่อคืนเทลล่าถูกดันไปตัวนี้อลองโซใช้สตานิซิตซึ่งตอนแรกที่สตานิซิตลงเล่นในตำแหน่งของคอสซูนูในช่วงเปิดครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยสตานิซิตแข็งทื่อเลยทำให้บอลเนี่ยมันไม่เคลื่อนแต่เมื่อคืนก็ทำประตูแรกได้และขึ้นไปเล่นเป็นตัวนี้แล้วเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงได้อย่าง น่าสนใจมากเป็นตำแหน่งที่กลายเป็นดีไปเลยครับ โอเคแหละอาจจะเป็นตำแหน่งแบ็คขวาที่เขาเคยถนัดมาแต่เมื่อคืนอย่าลืมว่ามันเป็นวิงนะแล้วคุณจะต้องลงมาเงื่อนไขก็คือลงมาบล็อกเกมของบาเยิร์น มิวนิคแต่สิ่งหนึ่งที่มันชัด สิ่งที่หายไปเลยก็คือเกมขึ้นด้านข้างเพราะว่าปีกเนี่ยถูก invert แทนที่จะเล่น cut inside แต่ว่าเป็นเล่น invert 2ตัวทะลวงจากแนวลึกเนี่ยทางซ้ายเมื่อคืนเนี่ยได้บอลแล้วพิงกลับหมดเพราะเขาถนัดขวาก็คือโบอี้คนที่ถนัดซ้ายสุดๆเลยอย่าง อัลฟองโซเดวิสซึ่งเริ่มต้นจากการเป็นปีกนะฮะแล้วก็ไปเป็นแบ็กซ้ายเนี่ย เจ็บเล่นไม่ได้ ถามว่าเดวิส เห็นผลไหมนี่ชัดเลยเมื่อก่อนนี้ลูก้าเดสต้องไปแย่งตำแหน่งเป็นเซนเตอร์นะฮะเพราะว่าเดวิสเองถูกค้นพบโดย ฮันซี่ฟลิก ฮันซี่ฟลิกจับเขาเป็นปีกก่อน แล้วปีกมันแน่นแต่ด้วยความที่เขาสามารถมีวินัยในเกมรับและมีความเร็ว เขาก็เลยผันตัวเองฮะฮันซี่ฟลิกจับเปลี่ยนตำแหน่ง นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับระบบ ที่ถ้าว่ากันตามตัวแล้วบาเยิร์นอาจจะดูเหลื่อมกว่าแต่นักบอลเลเวอร์คูเซ่นเข้าเนื้อไปแล้วครับเข้าเนื้อไปแล้ว แล้วก็2เนี่ยคือแท็กติกที่ถูกต้องแล้วก็พอดีนะครับกับแท็กติกที่ผิด ก็คือถ้าสมมุติเมื่อคืนนี้ไอ้แผนกองหน้าแบบ false nine ของ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย มันเกิดไม่ work ขึ้นมา มันก็สามารถที่จะเปลี่ยน ลงมาได้เพียงแต่ว่าเขาอยู่ในแท็กติกเดิมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแท็กติกของ ตัวของทูเคิลเนี่ย มันผิดไปหน่อยนะฮะนี่คือแบบนี้3ก็คือเรื่องของ backline นะครับ backline ที่ยืนต่ำกว่าเซนเตอร์แบ็ก อันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะฮะเมื่อคืนเราจะเห็นว่าแบ็กสองฝั่งเนี่ยยืนค่อนข้างต่ำนะครับยืนค่อนข้างต่ำแล้วก็ข้อที่4นะครับนั่นก็คือแผน60นาทีอย่างที่บอกครับโทมัสมิลเลอร์แล้วก็คิมมิชกว่าจะได้ลง ผมว่ามันช้าเกินไป เสียเวลาไปถึง60นาทีโอเคนะฮะเสียเวลาไปถึง60นาทีถือว่า เป็นความผิดพลาดของ โทมัส ทูเคิลและอีกหนึ่งประเด็นทิ้งท้ายสำหรับเรื่องนี้นะฮะประเด็นของมานูเอล นอยเออร์ครับที่ขึ้นมาเติมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ย ทีมตามหลังอยู่ 0-2 ถ้าลองคิดดูนะทีมตามหลัง 0-2 และ กำลังจะหมดเวลา ผมก็แปลกใจว่านอยเออร์ขึ้นมาทำไม ใช่ไหมอยู่ๆก็ขึ้นมาคือมันไม่น่าจะไล่ทัน ถ้าไล่ทันก็คือเข้าปุ๊บเรียกบอลเก็บกลับมาตั้งแล้วแย่งกลับมายิงเข้าทันทีถึงจะทันนะ ก็ขึ้นไปแล้วก็ผมก็ไม่ทราบว่าขึ้นไปทำไมแล้วลูกนั้นก็เป็นที่มาของการเสียประตู 3-0 ให้กับเชอร์มี่ฟิมปงซึ่งลงสำรองเมื่อคืนเพราะไม่ฟิตพอ นี่แหละครับคือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้อยู่เสมอในโลกของฟุตบอลครับตอนนี้5คะแนนลุ้นกันต่อครับมันยังไม่จบหรอกสำหรับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ